อ่ะไปกันที่ญาญ่า อุรัสยาต่อปีนี้ก็เล่นอยู่ สอง เรื่องเช่นกันนะครับ เรื่องแรกรายกินรีแสดงคู่กับณเดชน์คูกิมิยะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือคือเธอแสดงคู่กับมาริโอมอเรอร์ทั้งสองเรื่องท้าทายกับเธอแตกต่างกันอย่างไรบ้างไปฟังเลยครับ
มันคือคนละแนวกันแบบแบบนี้เลยค่ะสำหรับคือเธอก็จะเป็นเรื่องราวแบบอยู่ปัจจุบันของเราเนี่ยแหละค่ะแบบว่าแบบ city life เอ่อ romantic drama เอ่อที่เน้นโรแมนติกเป็นบทที่อ่านแล้วแบบ <laughs> ชอบมาก <laughs> ทุกอย่างมันธรรมชาติมากเลยค่ะ มันมีความแบบ raw หนูไม่รู้ว่าภาษาไทยคำนี้คืออะไรอะดิบหรอไม่สิ แต่มันไม่ได้ดิบในทางแบบเฮ้ยไปกันอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันคือแบบมันคือชีวิตจริงมากมากอะอ่านแล้วหนูก็ฮะ ฮะแบบแบบบทเรื่องนี้แบบเขาพลิกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเล่าเยอะไม่ได้อะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ spoil ทันทีเลยค่ะ คือแค่แค่พูดคำเดียวคือคน get แล้วอะแต่ว่าลายกินนารีจะเป็นเป็นย้อนยุคด้วย สืบสวนสอบสวนด้วย คือรายละเอียดมันเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยแบบว่าการถ่ายทำอาจจะใช้เวลานานกว่าตัวละครเยอะมาก ลายกินนารียากตรงภาษาค่ะ เหมือนว่าปกติเราก็สามารถแบบ improvise ได้แบบเราแบบว่าเพิ่มคำไม่ได้เลยเพิ่มคำแล้วเจ๊งทั้งประโยคเลยค่ะ อีกอย่างคือ มันเป็น mystery ค่ะ มันคือสอบสวน มันโยงไปโยงมาจน เราอะต้องทำการบ้านหนักมาก เพื่อที่จะเข้าใจว่า เรื่องราวมันเป็นยังไงค่ะ